ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำเกสรของดอกกล้วยไม้กันนะคะ แบบนี้นะ เริ่มที่โซ่สิบสองค่ะ ใช้สีขาวก่อนนะ โซ่สิบสอง เกสรนี่แล้วแต่เราจะทำสีไหนก็ได้นะคะ โซ่สิบสอง ค่ะเมื่อได้โซ่สิบสองแล้ว X ไปตลอดแถวนะคะ ทำ X ตลอดแถว ค่ะเมื่อเราได้ ทำ X เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เพื่อจะทำตรงนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็พอ พันหัวเข็มสองครั้งทำ F ค่ะ ลงหลักเดิมนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใครชอบตรงนี้ใหญ่ก็เพิ่มไปนะคะจะเจ็ดจะแปดก็ได้นะ นะเจ็ด แล้วแต่นะใครชอบใหญ่ชอบเล็กต่อไปเราจะซีข้างหน้านะคะซีด้านหน้านะ อืมซีด้านหน้านะคะ อืม นะซีด้านหน้านะ เสร็จแล้ว โซ่สามหนึ่งสองสาม ลงตรงนี้นะคะ อ่าโซ่สามลงตรงนี้นะ แต่ยังยังยังไม่ซีนะคะเราจะเปลี่ยนไหมนะ เปลี่ยนสีไหม จับปลายไหมทั้งหมด รวบเข้าด้วยกันอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ จับไหมมาอย่างนี้นะคะ ทำซี แล้วก็โซ่สาม โซ่สามแล้วนะคะพันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักเดิมค่ะลงหลักเดิมอยู่นะ กดทีละสอง ต่อไปพันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักถัดไป ทับปลายไหมไปด้วยนะคะเก็บปลายไหมไปด้วยนะ พันหัวเข็มสองครั้งลงหลักเดิม ต่อไปพันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักถัดไป พันหัวเข็มสองครั้งลงหลักเดิม อืม แบบนี้นะคะต่อไปพันหัวเข็มอีกสองครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าจะได้ทั้งหมดหกหลัก ลงหลักถัดไปนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะอ่าต่อไปโซ่สาม C ตัดก่อนตัดไหมก่อนค่อย C C C นะคะ อืม ได้แบบนี้นะ อันนี้แพทแพทที่ป้าเขียน ต่อไปทำตรงนี้นะคะ C แล้ว x หนึ่ง C x x หนึ่งในหลักถัดไป x หนึ่ง แล้วก็ C C ในหลักถัดไป ขึ้นโซ่สาม ขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วก็ทำ F ลงหลักเดิม พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งลงหลักเดิมต่อไปทำ F อีกหนึ่งครั้งลงหลักถัดไป ทำ F อีกหนึ่งครั้งลงหลักถัดไป ตรงนี้จะได้ทั้งหมด สาม F นะคะรวมโซ่ด้วยก็เป็นสี่ ต่อไปถัก T นี่นะคะอ่า ต่อไปถัก X แล้วก็เป็น วี เอ็กซ์ ในหลักถัดไปนะคะ วี เอ็กซ์ ในหลักถัดไป อันนี้จบฝั่งนี้แล้วนะต่อไปจะเริ่มฝั่งนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ วี เอ็กซ์ เป็นการย้อนกลับนะคะเป็นการย้อนกลับนะย้อนกลับนะคะ วี เอ็กซ์ แล้วก็ X X ต่อไป T ถัก T ต่อไปทำ F ทั้งหมด สามหลัก หนึ่ง สอง สามให้เขาไล่ขึ้นไปหน่อยนะคะ ไล่ขึ้นไปนี้หน่อยนะ ต่อไปทำโซ่สามหนึ่งสองสาม ทำ C หลักเดิมค่ะ ทำ C หลักเดิม ต่อไปทำ X หลักถัดไป อ่าจะได้อย่างนี้นะคะทำ X หลักถัดไปนะ ต่อไปทำ C C หลักถัดไป ขึ้นโซ่สาม หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มสองครั้งลงหลักเดิม ลงหลักที่ขึ้นโซ่นะ หนึ่งสองสามปลดทีละสองห่วงพันหัวเข็มสองครั้งลงหลักถัดไป หนึ่งสองสามพันหัวเข็มสองครั้งลงหลักเดิม พันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักถัดไป พันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักเดิม ต่อไป พันหัวเข็มสองครั้ง ลงหลักถัดไป ตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมด หกหลักนะคะทำ F F ได้หกหลัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ต่อไปทำโซ่สามหนึ่งสองสามทำ C ค่ะ ทำ C จบนะคะ จบแถวแล้วก็ปิดด้วยโซ่หนึ่ง ตัดไหมยาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะทำพันก้านไว้นิดนึง ตัดไหมยาวๆหน่อย อ่า นี่นะ ต่อไปใส่ตรงนี้นะคะ ใส่นี่ค่ะนั่นหนวดเขาอะเขาเรียกอะไรอะไม่รู้เรียกหนวดแล้วกันนะ แทงไปตรงนี้นะคะแทงไปตรงเนี่ยระหว่าง x นี่ก็ได้เนี่ย x นี่ก็ได้ x เนี่ย x x ที่เรา b x เนี่ย ตรงไหนก็ได้ที่เรา คิดว่ามันสวยมันงาม อืม เดี๋ยวปลายไหมตรงนี้ไปยาวๆหน่อยนะคะ นี่นะ ถัก แทงไปนะคะแล้วแล้วควักไหมมา เอาใหม่นะเนี่ยแทงไปอย่างนี้นะแล้วก็ควักไหมขึ้นมา ทำเหมือนทำโซ่ ตัด ลูดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อืมดึงตึงๆต่อไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เราเหลือไหมไว้นะ แทงไปตรงนี้ ให้ห่างๆกันนิดนึงก็ได้ค่ะ อืม ควักไหมขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็อย่างนี้นะคะ นี่นะ ลูด นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อไปใส่ลวดนะคะจะใส่ลวดนะ ใส่ลวด ลวดนี้ถ้าเราทำดอกบัวไปแล้วตัดปลายลวดเหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ โค้งลวดแบบนี้นะ จะใส่ตรงนี้นะคะแทงลวดลงไปตรงนี้นะ เนี่ย ระหว่างที่เราซีขึ้นหลักอะกับที่เราจบหลัก เนี่ย ใส่แล้วก็บีบ ใครมีครีมก็บีบไป ลวดนี่เป็นลวดเบอร์ เบอร์ยี่สิบสี่หรือใครจะมีเล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะแข็งไป นี่นะคะเนี่ย ได้ที่เราเหลือไว้เนี่ย เอามาพัน บีบแน่นๆนะคะตรงนี้ พันนิดนึงพันให้เขาพออยู่ เก็บสั้นไปนะเนี่ย พันนิดเดียวพอค่ะเดี๋ยวเราต้องไปประกอบอีก อืมพันไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วให้เราไปใช้เทียนลนนะคะจัดจัดกีบเขาก่อนนะจัดตรงนี้ก่อน ใช้ไฟลน ตอนนี้เขายังร้อนๆอยู่พยายามดัดให้เขาโค้งงอหน่อยนะคะเนี่ยดัดปลายเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องหนีบนะเพราะหนีบแล้วเดี๋ยว เวลาไอ้นี่มันจะนิ่มไป แต่ถ้าใครมีมีไอ้ น้ำยาเคลือบเนี่ยจะหนีบก็ได้หนีบแล้วก็เป็นลนแล้วก็มาทาน้ำยา เขาก็จะได้แข็งๆอย่างนี้ แข็งๆอย่างนี้ ถ้าใครมีน้ำยานะคะถ้าใครทำดอกบัวแล้วมีน้ำยาอยู่นะ จะหนีบหนีบแล้วก็มาทาน้ำยาก็ได้ก็จะดัดได้แบบนี้เวลาทาทาด้านหลังนะคะ ถ้าใครจะทาน้ำยาเคลือบเนี่ยน้ำยาเคลือบที่เคยแนะนำตอนทำบัวไปเนี่ย หนีบหนีบแล้วก็ไปลนไฟแล้วก็มาทาน้ำยาแต่ถ้าใครไม่มีน้ำยาไม่ต้องหนีบนะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะนิ่มไป เนี่ย แค่ไปลนแล้วก็ดัดดัดเขาหน่อย ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาลนเดี๋ยวเขาจะไหม้เร็ว อ่า แค่นี้นะคะสำหรับเกสร